เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ใส่ในรถเอาพัดไป อ๋อ น้อง น้องอุ้มหมาฮะ อุ้มไปฮะ อุ้มมานี่น้อง กล้องคอเนี่ย สายนี่ก็ได้น้อง กล้องคอมันนี่ดู
ประมาณกี่โมง
อ๋อ ประมาณสักตี 5 ครับ
แกอยู่ลักษณะไหนครับ
อ๋อ เอาศีรษะอันฟาดลงกับอันตรงหญ้านี่พอดีครับ ศีรษะฟาดตรงหญ้านี่ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็คว่ำทับครับเนี่ย
อยู่ในร่องนี้เลยเหรอ
ครับ อยู่ในร่องนี้เลยครับ
คืออยู่ซุกตรงหญ้าใช่ไหม
ตรงหญ้าครับ หัวซุกตรงหญ้าพอดี แล้วก็รถก็มาทับพอดี พลิกทับพอดีครับ เป็นคนบ้านปองชานครับ
รู้จักแกหรือ
ก็รู้จักอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่คุ้นเคยกันนะครับเนาะ คนละหมู่บ้านครับ บ่คุ้นเคยกันแต่
นี่แกไปไหนมา
อ๋อ ไปทำงานก่อสร้างครับ
แถวไหน
อ๋อ แถวบ่ไกลครับ ลายกันภูเขานี่เลยครับ ลายภูเขาเนี่ย ตรงเนี้ย ลายเนี่ย ข้ามลายนะครับ ภูเขาเนี่ย
คือเข้าถนนนี้ไปใช่ไหม
ครับ เข้าถนนนี้ไปครับ
ไกลหรือเปล่า
ประมาณสักกิโลนะครับ ประมาณสักกิโลนะ คนงานก่อสร้างครับ คนงานก่อสร้าง
ตกตั้งแต่ตอนเย็นใช่ไหม
ครับ ตอนเย็นประมาณสัก 6 โมงครับ ประมาณเนี้ย
แต่มีคนมาเจอตอนเช้า
ครับ มีคนมาเจอตอนเช้าตี 5 เนาะ เพราะปากันไปกรีดยางกันเลยมาเจอนะครับ
แล้วคนกรีดยางมาเจอก่อน
ครับ คนกรีดยางมาเจอก่อน
ตอนนั้นนี่มาดูศพไหม
อ๋อ ก็มาดูอยู่ครับ เพราะผมก็เตียวเส้นนี้เหมือนกัน แต่เมื่อคืนนี้ผมก็มาตี 3 ก็บ่หันเนาะ ผมก็เดินมาเส้นนี้อยู่ครับ ตี 3 ก็บ่หันเนาะ
เห็นว่ามีสุนัขเฝ้าตลอดคืน
ครับ สุนัขเฝ้าตลอดคืนครับ
เป็นสุนัขแกเอามาด้วยเหรอ
ครับ สุนัขของแกเอามาด้วยตลอดนะครับ สุนัข
มาจากถนนเส้นนี้เหรอ
เส้นเนี้ยครับ มาเนี่ยแล้วก็ของสนใจก็ขับเลี้ยวเกินไปนะครับ ก็เลยลงกินเหล้าด้วยเนาะ ที่เกิดเหตุอยู่ 4 กิโล
รถทางบ้านเป็นบ้านชาวต่างชาติ
เป็นคนไทยเอาเนี่ยครับ ตอนกลางคืนมันมืดด้วยนะ
น่าจะมืดแล้วนะ
เส้นเนี่ยเขาเตียวตลอดครับ
อ๋อ รถคันนี้เลยครับ
ตานะ ตานะ นะฮะ
ไข่แมวด้วย ก็ หมาอย่าง
ไปครับ มีทางตำรวจแจ้งมาก็ออกไปเลยนะ กับภรรยามัน กับลูกออกไปนะ
ตอนที่เห็นเหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ออกไปก็แกก็เสียแล้วเนาะ รถก็ มันสภาพตอนนั้นก็แกเสียละแล้วนะ อยู่ใต้รถอะ
เห็นว่ามีหมาเฝ้าด้วย
มี หมามันจะอยู่ในท่อเนาะ ตอนนั้นหมาอยู่ในท่อ ที่เจอนะ หมาจะอยู่ในท่อ พอเอาเจ้าของออก หมอตรวจหยังเอาเจ้าของออกมาอะ หมามันก็ออกมา เฝ้าตลอดอะ เลยพากลับบ้านเนาะ เจ้าของมาก็เลยพากลับ
อันนี้จะไปไหนมาไหนด้วยกันกับเจ้าของตลอด
ไปตลอดเลยครับ จะไปทำงานไหนก็วิ่งตาม แกจะไล่เป็นประจำ แต่เที่ยวนี้แกออกไปจากกันนี่นะ น่าจะวิ่งตามนะ
ความรู้สึกแรกที่เราเห็นหมาเฝ้า
ก็หนักใจอยู่ครับ ก็รู้สึก อีดูอะ คนทั้งหมาเนาะ คุ้นเคยกันนี่นะ เช้ามาทักกันตลอดนี่นะ ก็มาเห็น
ดึงออกก็ไม่ค่อยยอมออก
บ่ยอมออกครับ จะเฝ้าอยู่ในช่องท่อตลอดอะ จะเฝ้าตลอดเลยนะ น่าจะเสียประมาณสัก 2 ทุ่มก็ น่าจะเผาประมาณนั้นนะ แกไถเสียประมาณสัก 2 ทุ่มนะ
ตอนเราเห็นครั้งแรกนี่คือ ตัวหมานี่มีน้ำตา
ก็บ่มีครับ มีเสียงครางอะ บ่ใครให้เข้าใกล้อะ มันจะหวงอะ แต่คนที่เจอคนแรกก็
แสดงอาการหึงหวง
หวงนะ ตำรวจหยังเข้าใกล้ก็กลัวเนาะ มันจะเฝ้าเจ้าของตลอด